โอเคครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอาร์ปีเกิล วันนี้ก็จะมาแจกตัวเกม เช่นเคย ที่จะลงมาก็ลงพวกฟอนต์ ฟอนต์พวกอะไรวะ รูปฟอนต์ตัง แล้วก็ ตัวปรับเวลานะ นี่ปรับเวลาได้ ตอนก็ตีห้า ไฟก็สว่างนะ ภาพก็จะเป็นแบบภาพดินน้ำมันแบบเข้มๆนะ แบบยังไงเท่ๆออกแนวเท่ๆอะ เวลานี้ยิ่งดีเลย skin ก็ลงมานะ skin นี้ ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร ส่วน แผนที่ก็เหมือนเดิมลงมา แล้วก็ พวก อะไรวะไอเนี่ยไอ skin ปืนเออแล้วก็พวกเสียงปืนมีเก้าเสียงนะ แล้วก็ทำ ซี วาย ซี แล้วก็ skin แล้วก็ map นะผม เปิดปิดได้นะ อันนี้อะไรวะฮัทแซมโซซูโซบิตอะไรวะเฮียกวนไม่ออกอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปลองเกิลกันเลย ไปไปไปเกิลไปเกิล เออ ไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ ไม่ชอบเสียงนี้มาก มาอยู่ กวินน้องเปิดเพลงให้พี่หน่อยดิ สวยเนาะ โอ้ ยังไม่ได้วางเลย สวย
Tonight คงมีแค่แสงไฟจากหน้าจอที่มันสว่างที่สุดกำลังใช้ภาพวันเก่าโอ้ยมันมีคำถามในหัวทำไมบางเรื่องที่ดีถึงต้องลาจากลงไปก็เพราะมันจนเลยไม่พูดตัวแต่เรื่องที่ดีเจอก็พออวดได้อยู่บ้างกูหมดสภาพกูเป็นอมากเห็นว่ากูยิ้มแต่ข้างในไอ้สัตว์มึงก็ไม่รู้ก็เพราะมึงนั้นไม่ใช่กูอยากกลับไปแก้ไขกับเรื่องบางเรื่องที่ทำลงไปเอาแต่สนุกจนมึงไม่รู้กับเรื่องบางเรื่องที่กูไม่พูดบางคนที่เคยสนิทแต่ว่าตอนนี้นั้นมึงเป็นใคร
ว่า เอ้ย
Yeah, waiting for ตอนกู waiting I care มันต้องมีสิ My friend จะชุดนี้สิแต่มองที่กูสิทำอะไรเนี่ย
สี่
เอ้กู friend บอกกู boring ฉันไม่ดีเธอเลยจะเลิก Please let me know ตอนกู feeling low เรื่องที่กูได้โดนทำยังไงให้มันหาย yeah. แต่ในทุกเรื่องที่ได้เจอหรือว่าทุกเรื่องที่เราได้สุดท้ายแล้วนั้นในทุกเรื่องเราก็สามารถที่ผ่านออกไปได้ ถ้ามัน จริงย้อนมองอดีตเราคงจะเห็นตัวเราตายชีวิตมันก็มันนั่งอยู่ที่วันนั่งของเรามันน่าสนใจหรือเปล่าภาวนาคอยผ่านไปได้คอยฟ้าเป็นใจกับเรื่องราวที่กล่าวพยายามจนกว่าจะถึงเวลาในวันที่ไฟใช่ไหมกูไม่ได้ธรรมดาบางเวลามันทำให้กูได้คิดว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้ต่าง
เฮ้ยหน้าหลังเลยว่ะเฮีย
Tonight คงมีแค่แสงไฟจากน้ำจากที่มันสว่างในเส้นกำลังใช้ภาพวันเก่าโอ้ยมันมีคำถามในหัวทำไมบางเรื่องที่ดีถึงต้องลาจากลงไปก็เพราะมันจนเลยไม่พูดอวดแต่เรื่องที่ดีใจก็พออวดได้อยู่บ้างกูหมดสภาพกูเป็นหนมมากเห็นว่ากูยิ้มแต่ข้างในไอ้สัตว์มึงก็ไม่รู้ก็เพราะมึงนั้นไม่ใช่กูอยากกลับไปแก้ไขกับเรื่องบางเรื่องที่ทำลงไปเอาแต่สนุกจนมึงไม่รู้กับเรื่องบางเรื่องที่กูไม่พูดบางคนที่เคยสนิทแต่ว่าตอนนี้นะมึงเป็นใคร
ว่า สเปรย์อะ ไอ้เหี้ยทุกคนเมาส์ผมจะพังแล้วอ่ะ เปิ้ลไม่ค่อยติดแล้วอ่ะ คลิกขวาจะพังแล้ว โห ยิงกันแม่นจังเหรอ ทีเดียว เดี๋ยวสะบัดก็ ค่าเท่าไหร่แล้ววะ สามสี่ เล่นอีกสักสองตัวพอ แม่งรัดกูแน่นอนกูว่าแล้วไอ้เหี้ย ไม่รู้ ลาดอ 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 โอเคนะผม บาย โอเคนะผมถ้าสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยที่อย่าลืมก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันได้ คลิปนี้ผมขอสัก ยี่สิบไลค์ไป โอเคนะผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน